วันนี้นะครับผมมาพบกับผม Eddy Ford ฮะกับช่อง EDDY NO.1 นะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมกับ รุ่น Ford Wildtrak ขับ 2 ครับผมตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะรองจากขับ 4 แค่นั้นเองนะครับผมแต่แต่งแบบนี้สไตล์เป็นแบบว่า 4 wheel เลยนะครับผมโอเคคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมบางคนจะบอกว่าเป็นสีเทาดำหรือเปล่าไม่ใช่นะตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะฮะผมกระจังหน้าสไตล์ Raptor พร้อมกับไฟสิวสีเหลืองแบบนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับ หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผมพร้อมกับงานกันชนเป็นงาน Hamer นะครับผมเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะตัวนี้เป็นเกียร์10 speed นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้มีห่วงโอเมก้าลากจูงมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมห่วงโอเมก้าตัวนี้เนี่ยสามารถ ลากได้ประมาณถึง5 ตัน 5 ตันขึ้นไปนะครับผมเพราะห่วงใหญ่มากแล้วก็ตัวนี้จะมีการแข้งด้านล่างครับผมเวลารถเราแบบว่าวิ่ง ไปแล้วเวลาลุยนะครับผมจะกันพวกหินพวกอะไรได้เลยนะครับพวกเวลาเราลุยนะเพราะตัวนี้เนี่ยมี diff lock ให้ด้วยนะครับผม โอเคฮะ มาถึงด้านหน้าแล้วจะมีเซ็นเซอร์ครบแล้วตัวนี้จะมีครอบไฟหน้ามาให้พร้อมกับไฟ C แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟ สปอตไลท์ของเขาแล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาจะเป็นแบบไฟ double light นะครับผมนะฮะโอเคยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมความหล่อของเขายังมีคิ้วล้อเป็นแบบไม่มีหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตัวนี้จัดมาในล้อของ Oasis นะครับผมพร้อมกับยาง MT ยาง 33 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จัดมาในชุดของงานปีกนกปรับองศางานของโยกนะฮะจริงๆแล้วคราวนี้ยก 2 นิ้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนปีกนกหรือไม่เปลี่ยนปีกนกก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเปลี่ยนปีกนกเนี่ยก็ทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยนุ่มนวลมากขึ้นสมรรถนะของรถดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวขับ 2 ก็จริงจะมีกล้องรอบคันจะมีตัวขับ 2 จะเป็น มี6 speed กับ10 speed นะถ้า6 speed ถ้า6 speed จะไม่มีกล้องนะแต่ถ้า10 speed จะมีกล้องรอบคันพร้อมกับ side by zone นะครับผมช่วยเตือนมุมอับสายตามีเรดาร์เวลารถแซงขึ้นมาจะโชว์ที่กระจกนะครับผมนะตัวนี้จัดมาในฟิล์มประมาณ 80% นะครับผมมีราวหลังคาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในว่าเป็นไงบ้างสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้เป็นไงครับ ตัวนี้แผงประตูของเขาจะเป็นสีดำนะครับผมเดินด้ายสีส้มพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับผมแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอของเขาจะใหญ่ประมาณ 12 นิ้วนะครับนี่ฮะจอกลาง 12 นิ้วนะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ ที่ชาร์จ wireless ให้มาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้10 speed นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้เป็นโหมดการขับขี่ต่างๆของตัวรถนะครับผมโหมดประหยัดน้ำมันหรือว่าโหมดประหยัดหรือโหมดต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม นะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะสำหรับ Wildtrak นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของที่ครอบมือเปิดติดตั้งมาให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของรุ่น Wildtrak ทุกรุ่นตั้งแต่6 speed 10 speed จะมีงาน sport bar มาให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผม ลูกค้าติดสติกเกอร์คำว่า Ranger แค่นี้เองก็หล่อแล้วนะครับผมบางคนชอบ เป็นชื่อตัวเองหรือชื่อห้างร้านได้หมดนะครับผมไฟท้ายจะเป็น LED นะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมี side blind zone มาให้นะครับสำหรับด้านข้างตัวนี้นะนี่ฮะหรือ blind spot นั่นเองนะครับผม งานกันชนท้ายนะครับจะเป็นงานกันชนท้ายเป็นงาน hammer นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้มีห่วงโอเมก้าให้มาเรียบร้อยแล้วนะต่อไฟถอยมาให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นเซอร์ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วในส่วนของด้านหลังจะมีกล้องถอยหลังมาให้ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์เมื่อสักครู่นะครับผมแล้วจะมีไฟเบรกตรงที่3นะฮะ คาดหลังตัวนี้จะเป็น FORD Ford ขนาดใหญ่เป็นแบบสีดำด้านนะครับผมพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger เนาะ ตัวนี้หล่อเหลาเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของฝาท้าย Hammer นะครับผมตัวนี้เนี่ย จะติดตั้งมานะครับผม นี่ฮะ การเวลาแบบว่าเราเดินทางไกลๆใส่กระเป๋าได้ใส่สัมภาระได้นะครับผมของจะไม่เปียกไม่เปื้อนฝุ่นเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมรอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะกับผม Eddy Ford นะครับผม เป็นไงฮะสำหรับรุ่น wildtrak ขับ2นะครับผมเรามีทั้งขับ2ขับ4อยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผม Eddy เข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามกันชมกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมช่องทางการติดต่อของผมนะครับผมโอเคฮะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเลยดีกว่าครับผมขอบคุณครับ